ภาพความทรงจำของเด็กน้อยนะคะ เป็นเด็กชายวัยเพียง หก ขวบเท่านั้น เป็นภาพความทรงจำที่กลายเป็นความทรงจำอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา เมื่อเขาได้มีโอกาสท่องบทพระราชนิพนธ์ถวายต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
วันเฉลิมสมเด็จแม่ได้แต่คิด ขอน้อมจิตรำลึกถึงคนึงหา รักคุณแม่มากล้นเหลือคณา ลูกเกิดมาโชคดีมีแม่งาม ไปเมืองไหนถูกถามถึงนามแม่ ว่าสวยแท้ราชินีแห่งสยาม ควีนสิริกิติ์จำขึ้นใจในพระนาม ชมว่างามเพลิดพริ้งยอดหญิงไทย แม่รักชายห่วงชายชายก็รู้ ชายจะสู้สุดชีวาอย่าสงสัย จะทำตัวให้สมแม่วางใจ จะรักไทยรักศักดิ์ศรีจักรีวงศ์ จะรักหญิงที่เขาเข้าใจแม่ จะแน่วแน่พุทธศาสตร์ถือพระสงฆ์ การสวดมนต์ไหว้พระจะดำรง จะมั่นคงรักชาวไทยไม่เสื่อมคลาย ขอถวายสมเด็จแม่เพียงแค่นี้ จงโชคดีมีสุขทุกจากหาย อย่าคิดมากทำพระทัยให้สบาย เรื่องลูกชายแม่อย่าเศร้าเขารักดี ชายขอกราบลงที่ตักพร้อมรักแท้ ชายรักแม่สุดชีวาชายไม่หนี ชายจะเป็นกำลังใจป้องภัยลี มอบชีวีเลือดเนื้อเพื่อแม่เอ่ย
บทพระราชนิพนธ์บทนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ พระอิสริยยศในขณะนั้นของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ได้ทรงแต่งขึ้นเพื่อถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นคำกลอนอันงดงามและเปี่ยมด้วยความหมาย
คือคือตอนนั้นเนี่ย อายุประมาณสักหกขวบเศษๆ คุณแม่ ก็มีหนังสือเล่มหนึ่ง เป็นบทพระราชนิพนธ์เป็นบทพระนิพนธ์นะของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ก็คือรัชกาลที่สิบ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านศึกษาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะฮะเรียนนายร้อยบรรทูลอยู่ ก็มีพระนิพนธ์ถึงวันแม่ นะครับซึ่งตอนนั้นบทกลอนเนี่ยดังมาก นะฮะที่ขึ้นว่าวันเฉลิมสมเด็จแม่ได้แต่คิดขอน้อมจิตรำลึกถึงคนึงหาเนี่ยจะมีบทถึงหกบท นะครับคุณแม่ก็ให้ท่อง หัดให้ท่องจนเราท่องได้ แล้วแม่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้าในหลวงกับราชินีมาสุราษฎร์เนี่ยแม่จะพาไปกราบ นะก็ก็ยังไม่รู้ว่าในหลวงราชินีนี่คือคือองค์ไหนเพราะเรายังเด็กมาก
ทศพลงานไพโรจน์เด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นมีอายุเพียงหกขวบ ฝึกท่องบทพระราชนิพนธ์บทนี้เพื่อหวังว่าสักวันจะมีโอกาสได้ท่องถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วันที่ความฝันของเด็กชายได้กลายเป็นความทรงจำอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จมาถึงบริเวณที่ประชาชนนั่งรอเฝ้ารับเสด็จ เด็กผู้ชายคนนั้นได้กระโดดเข้าไปกราบพระบาททั้งสองพระองค์ทันที และได้ท่องบทพระราชนิพนธ์ดังกล่าว เสียงท่องกลอนดังก้องด้วยความซื่อบริสุทธิ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงโน้มพระวรกายลงสดับฟังด้วยพระเมตตา ก่อนจะมีพระราชดำรัสอย่างอ่อนโยนว่า เก่งจังพูดก็ชัด ในขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชซึ่งประทับอยู่เบื้องข้างทรงมีพระราชดำรัสด้วยพระอารมณ์ขันว่า กลอนนี้ยาวนะ
พระองค์ท่านเสด็จมาถึงคุณแม่ก็บอกว่านั่นไงในหลวง ผมก็กระโดดข้ามเชือกไปตอนนั้นคือต้องกระโดดเพราะเชือกกั้นอยู่ไงกระโดดข้ามเชือกพอกระโดดข้ามเชือกก็ไปถึงตรงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพอดี ทหารก็ จะเข้ามาจับก็ก็จำได้ฮะพระองค์ท่านก็โบกพระหัตถ์เลยนะบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราก็ได้กราบพระบาทท่านแล้วก็ไปกราบพระบาทสมเด็จพระราชินี แล้วก็ลุกขึ้นยืนท่องกลอนที่ที่เคยหัดท่องไว้นั่นแหละครับ ถวายพระองค์ท่าน ด้วยด้วยเราอาจจะตัวเล็ก นะครับแล้วพระองค์ท่านก็สูงกว่าเราอยู่แล้วท่านก็มีเมตตาท่านก็ โน้มตัวลงมาแล้วก็โอบกอด แล้วก็ฟังจนจบ นะฮะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ประทับยืนอยู่ข้างๆสมเด็จพระเทพฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ท่านก็ประทับยืนอยู่ข้างๆพอท่องเสร็จพระราชินีท่านก็มี มีรับสั่งว่า เก่งจังนะพูดก็ชัด นะครับแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็มีรับสั่งว่ากลอนนี้ยาวนะนะครับแล้วสมเด็จพระเทพก็มามาชื่นชมว่าเก่งจังเลยก็ยังจำได้
แม้จะผ่านมาหลายสิบปีแต่พระสุรเสียงของทั้งสองพระองค์ยังคงก้องอยู่ในหูและความทรงจำของทศพลงานไพโรจน์จวบจนถึงทุกวันนี้ และนั่นคือเรื่องราวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของเสียงกลอนจากหัวใจเด็กน้อย ที่สะท้อนถึงความจงรักภักดีและสายใยอันลึกซึ้งระหว่างประชาชนกับพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระราชินีแห่งสยาม ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กฤษมนวันเดชอรัญ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี